ครับตอนนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับตอนนี้กับช่อง K3Chanel นะครับและในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาแว่นตา VR อันนี้นะครับกับเป็น Aura Replay นะครับนี่นะครับพอสวมใส่ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นของฟรีที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับที่สามารถหาได้ฟรีที่ไม่เสีย Robux นะครับ เป็นกิจกรรมของ FIFA World FIFA Club World นะครับเดี๋ยวเริ่มสอนวิธีสอนนะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามก่อนด้วยนะครับงั้นก็ไปดูกันได้เลย ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้า map ที่มีชื่อว่า FIFA World นี่นะครับ ผมจะส่งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ พอหลังจากเราเข้ามานะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเดินตรงไปเลยนะครับ เดินตรงตรงตรงไปเลยนะครับตรงนี้ ก็จะเห็นตรงเป็นเหมือนสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ที่มันเป็นเหมือนจอทีวีนะครับ ก็ให้เรามองแล้วก็ผ่านไปทางขวานะครับ จะมีคำว่า jump into the FIFA World Cup กันนะครับ ก็ วิ่ง speed เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคน ไม่รู้เขาทำอะไรตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากระโดดเข้าไปนะครับครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ 10-15 วินะครับ ให้ครับในตอนนี้ผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เราสังเกตปุ่มสีแดงนะครับ ปุ่ม quest นะครับ ก็จะบอกอยู่นะครับว่าให้เราทำอะไรนะครับ อันแรกเป็น Aura Replay คือให้เรา ดูคลิป replay เต็มๆทั้งหมด 5 คลิปนะครับ กับอีกอันหนึ่งคือดู replay 20 คลิปนะครับ อีก 20 รอบนี้นะครับ ก็ อันนี้พอเราจับตรงนี้นะครับ ก็วิธีการดู replay ก็คือ ให้เราสังเกตที่ปุ่มนี่นะครับ replay ที่มันเขียนด้านขวานะครับ เป็นปุ่มที่มันเหมือนลูกศรนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า replay อยู่นะครับ นี่ครับก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็ให้เรากดเลือกดูไหนก็ได้นะครับ ผมขอเลือกดูเป็นอันแรกกันแล้วกันนะครับ พอเรากดไปนะครับ ก็ กด play นะครับ กดปุ่มที่มันเป็นสามเหลี่ยมด้านล่างนะครับ แล้วมันก็จะมีคนเข้ามาวิ่งเล่นเตะบอลเป็นไฮไลท์ของอันนี้ครับ แล้วก็ค่อนข้างจะกระตุกเลยนะครับ อันนี้เพราะผมอัดคลิปด้วยนะครับ นี่แล้วก็ดูไปนะครับ จะดูไม่ดูก็ได้นะครับอันนี้ แค่ขอให้มันจบก็พอ นี่นะครับ มันก็ขึ้นผม ดูไป1ครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็กดดูอีกครั้งปุ่มเดิมปุ่มสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ายิงเข้าประตูไปอีกครั้งนะครับในตอนนี้ นี่นะครับ พอเราดูจบไป1ครั้งนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนคลิปนะครับ แล้วก็ ผมเปลี่ยนเป็นคลิปที่กดผิดนะครับ เปลี่ยนเป็นคลิปที่2นะครับ แล้วกดรันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รอนะครับ รอจนกว่าไฮไลท์ replay จะจบนะครับ นี่นะครับ ก็ยิงเข้าไปอีกครั้งนึงแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับพอเราดูจบนะครับมันก็จะขึ้นเป็น2ครั้งนะครับ นี่นะครับก็เป็น2/5กับ2/20นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาออร่า replay นะครับ ต้องห้ามดูคลิปซ้ำนะครับ ส่วนไอ้ replay VR Goggle หรือแว่น VR นะครับ สามารถดูคลิปซ้ำได้นะครับ พอแล้วก็ไปเปลี่ยนคลิปนะครับควรจะเป็นคลิปที่3นะครับ ก็ต้องทำอย่างนี้วนไปเรื่อยจนกว่าเสร็จ quest นะครับ ถ้าเกิดคนอยากได้แค่ออร่าก็ทำ1แค่5อันนี้นะครับ ถ้าคนอยากได้แว่น VR ด้วยก็ทำให้ครบ20นะครับอาจใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ผมว่า โดยรวมถือว่าคุ้มนะครับแลกกับแว่นตากับออร่าเท่ๆมานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับวิธีนี้นะครับ แค่คอยกด replay กดเปลี่ยนคลิปเปลี่ยนคลิปไปเรื่อยจนครบ20นะครับ ก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ผมทำประมาณ10กว่านาทีก็จะเสร็จนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอเชิญการหาของฟรีในครั้งในคลิปนี้นะครับ ก็ไปนะครับ